มีกองกำลังอยู่ในมือไหมถ้าอย่างนั้นเพราะเสแดงเคารพท่านมาก
ใช่ฮะ
อืม
เพราะว่า เสแดงเนี่ยเขาเป็นรุ่นเดียวกันน้องชายคนเล็กผม
ครับ
พอจบเขาก็อยู่ปัตตานีช่วงเป็นนักเรียนร้อย
อืม
ผมอยู่ที่รหนึ่งพันสาม
ครับ
พอวันหยุดเขาก็จะมานอนบ้านผมเพราะนั้นสนิทกัน
อืม ครับ
แต่เชื่อเถอะไม่ใช่เสแดง
อืม
แต่ผมเอ่ยมาเมื่อไหร่พับคุณร้องอ๋อเลย
อืม
ไม่ใช่ผมยืนยันได้
เป็นฝ่ายไหนฮะถ้าอย่างนั้นเป็นฝ่ายไหนพอจะบอกได้ไหม
นะฮะ ฝ่ายที่ต้องการที่จะให้เกิด คืออย่างนี้ <coughs> คนที่คิดเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
เขาเอาบทเรียนเก่าๆที่มันล้าสมัยมาใช้
อืม
นะฮะ อย่างสมัยพูดง่ายๆสมัยพลเอกสุจินดาเนี่ย
ครับ
นะฮะมีคนตายบาดเจ็บปั๊บรัฐบาลอยู่ไม่ได้
อ่าอ๋อ
ใช่ไหมฮะสมัยจอมพลถนอมประภาสมีคนตายบาดเจ็บปั๊บอยู่ไม่ได้
อืม อืม อยู่ไม่ได้
เขาก็เอาบทเรียนนั้นนะมาใช้คราวนี้
เพื่อหวังว่ารัฐบาลจะอยู่ไม่ได้
แค่นั้นเอง
อืม ถ้างั้นรัฐบาลอยู่ไม่ได้ก็คือหวังให้รัฐบาลอภิสิทธิ์อยู่ไม่ได้
ใช่
บางคนก็บอกว่าพูดอย่างนี้ก็ ก็เกี่ยวข้องกับเพื่อไทยแหละสิถ้าอย่างนี้
ไม่ไม่ใช่เพื่อไทย
แต่จะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งที่ได้ประโยชน์
ใช่ครับ
อืมเพราะฉะนั้น อันนี้ถามท่านผมว่าหลายคนก็คงถามท่านมานานแล้ว จริงหรือเปล่าฮะถ้าไม่เก็บเสแดง ชายชุดดำก็ยังอยู่
ไม่ใช่ไม่จริง
ไม่ใช่
ไม่จริง
อืม
เพราะผมรู้จักเสแดงดี
ครับ
ไม่มีหรอกครับเสแดงไม่ไม่ใช่
อืมแสดงว่ายุทธวิธีที่คนเก็บเสแดงแล้วชายชุดดำเริ่มหายไป จะตอบสังคมว่ายังไงฮะถ้าอย่างนั้น
คือการเก็บเสแดงเนี่ยก็เป็นคนที่ทาง พูดง่ายๆทาง ฝ่ายพลเอกร่มเกล้าเนี่ย
ครับ
คิดว่าเสแดงเนี่ย คือเป็นคนทำ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วคิดว่าผมเนี่ยอยู่เบื้องหลังเสแดงใช่ไหม
อ่า ครับ
แต่ผมสาบานได้เลยไปที่ไหนก็ได้ผมไม่เคยยุ่งเกี่ยวแต่ผมรู้ว่าใครทำผมพูดไม่ได้เท่านั้นเอง
ไม่รู้ อืม อืมอืม เพราะฉะนั้น
แล้วไม่ใช่เสแดง
ไม่ใช่เสแดงแต่เสแดงต้องโดนเก็บเพื่อหวังว่าไอ้เกมมือที่สามมันจะได้ไม่มาถึงเขาหรือเปล่าฮะถ้าอย่างนั้น
ไม่ใช่ฮะ ผมคิดว่าเขามองว่า เหตุเกิดครั้งนั้นเพราะเสแดง
อืม
ถึงมีคำพูดออกมา จากราบสิบเอ็ดว่าเฮ้ยร่มเกล้ามึงต้องไม่ตายฟรี
อืมอืมฮะ เพราะฉะนั้นณวันนี้ที่เขาบอกว่าเสื้อแดงมีกองกำลังท่านก็ยืนยันว่าไม่ได้มี
ไม่มี
อืม ท่านเองก็รู้ความเคลื่อนไหวมาโดยตลอด คุณทักษิณก็ไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงใช่ไหมฮะจริงๆอืม
ใช่ โอ้ท่านไม่เอาเลย ไม่เอาเลย
เพราะเวลาเสแดงออกมาพูดเสแดงก็บอกหลายเรื่องไปบอกคุณทักษิณหมดแล้วคุณทักษิณก็เห็นชอบด้วย
ไม่ใช่
อืม
คือเรื่องมันอย่างนี้ครับผมจะไปฟัง ช่วงนั้นเนี่ยมีเตรียมทหารรุ่นสิบรุ่นเก้าอะไรเข้ามาเยอะเลย
ครับ
เข้ามาอยู่ในพรรครุ่นหนึ่งแหละยี่สิบกว่าคนผมเนี่ยเป็นคนต้อนรับ
อืม อืม
ทีนี้ ผมรู้ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะต้องมีการปะทะกัน
อืม
ใช่ไหม ผมก็บินไปหานายกทักษิณ
ครับ
ไปเรียนนายกบอกว่ามันต้องมีอำนาจที่สาม
อืม
ขึ้นมา อำนาจที่สามหมายถึงทหารตำรวจที่เข้ามาเนี่ย มาอยู่กับผมเนี่ยยี่สิบกว่าคน อยู่พรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
เป็นผู้บังคับหน่วยมาทั้งนั้นน่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะ ผมก็จะใช้คนพวกเนี้ย คล้ายๆเข้าไปโดมิเนตไม่ให้เกิดการปะทะกัน
อืม
เหมือนตอนพฤษภาธมิฬเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ที่ผ่านฟ้า
คือเข้าไปหาข้อมูลอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่เข้าไปบอกว่าเฮ้ยมึงอย่ารุนแรงนะจะอะไรนะ
อ๋อ อ๋อเพราะถือว่าเป็นเหมือนกับคนที่เคยดูกำลังมาก่อนถูกไหมฮะเขาคุยกันได้อ๋อ
ดูกำลังมาจะได้ลูกน้องเพราะผมมีบทเรียนมาพฤษภาธมิฬ
อืม ครับอืม
ผมเคยอยู่หน่วยหนึ่งพันสาม
อืมครับ
นะฮะ วันนั้นเนี่ยกำลังที่อยู่ผ่านฟ้าประจันหน้ากับเราเนี่ยสามกองพันรอหนึ่งพันหนึ่ง
ครับ อืม
ของเพื่อนผม ปรีดีรามสูตรรอหนึ่งพันสามผมก็อยู่มามพันสี่ของมนูน
อืม ครับ
สามกองพันอยู่ผ่านฟ้า
อืม
พอดีทั้งซีกทางกรมยุทธโยธาเนี่ยตำรวจ ตีนักศึกษาบาดเจ็บเยอะเลย
อืม
ใช่ไหมนักศึกษาโกรธแค้นมากจากนั่น ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง ผมก็เลยบอกน้องใจเย็น
ครับ
เดี๋ยวผมจะตีตำรวจให้
<chuckles>
ผมว่างั้นนะ
อืม
เสร็จแล้วผมก็ไปนั่งทำโมโลตอฟได้ประมาณห้าสิบลูก
ครับ
ของนั้นน่ะ พอตีหนึ่ง ผมก็ให้เพื่อนผมคนหนึ่ง บอกให้มึงคุมพวกนี้นะตีตำรวจกันนะเพราะแม่งตีนักศึกษา
อืม
กูจะไปคุมทหาร
อืม
ผมก็แอบเข้าไปที่ทหารสามกองพัน
ครับ
เรียกผู้พันมา บอกเฮ้ย เดี๋ยวตีหนึ่งนะจะตีตำรวจเพราะตำรวจไปฟาดนักศึกษาเจ็บไปเยอะเลย
อืม
พวกลืออยู่เฉยๆนะหรือไม่ก็ถอนไปเลย
อืม
เนี่ย พอตีหนึ่งพับเสียงระเบิดขวดปึ้มพับทหารสามพันถอยหมดเลย
อืม
ไม่มีปะทะกันไม่มีบาดเจ็บล้มตาย
อืม ครับ
ไม่มีใครตาย
อืม
แค่นั้น
อ่า
ผมก็เอาบทเรียนอันนี้ไปปรึกษานายกทักษิณ
อืม ฮะ
บอกเราต้องมีอำนาจที่สามขึ้นมา
อืม
คือพวกนายทหารที่ยี่สิบกว่าคนที่มาอยู่ในนี้เป็น
อืม แต่ไม่ใช่กองกำลังถูกไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวที่เชื่อมทุกฝ่ายอ่า
เชื่อมเชื่อมทุกฝ่ายใช่
ครับ
ผมเรียกอำนาจที่สาม
อืม อืม
ใช่ไหม
ครับ
เพราะเขาเป็นผู้นำเพิ่งเกษียณมา
อ่า
เพราะนั้นเขาจะรู้หมด
ลูกน้องเขาตรงไหนอ่า
ลูกน้องเขาทั้งนั้นน่ะอย่าบอกเฮ้ยมึงอย่านะอะไรนะอะไร
เออ
ผมต้องการแค่นั้น
อืม
ทีนี้ พูดง่ายๆว่า ทางคุณจตุพรเนี่ย
ครับ
ไม่เข้าใจผม
เออ
คิดว่าผมเนี่ยจะมาแย่งชิงการนำเขาถึงออกมาด่าผม
อืม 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 ปฏิเสธเรื่องกองกำลังอะไรพวกนี้แก้วสามประการ
อ่าใช่ใช่
จริงมันไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
อ่า ไม่ใช่ไอ้นั้นมาจากไอ้เสแดง
อืม <chuckles>
ใช่ไหมที่จริงไม่ผมต้องการแค่นั้นเอง
อืม อืม
คือไม่ต้องการให้มีการปะทะบาดเจ็บล้มตาย
อืม
เพราะเป็นผู้บังคับหน่วยมาจะได้บอกทหารให้น้องเบาๆนะเหมือนเหมือนผมทำกับสามพันเนี่ย
อ่า อ่าอ่า เหมือนในอดีต
เมื่อพฤษภาธมิฬเมื่ออดีตผมมีบทเรียนมา
ครับ อืม ฮะ
กระทั่งแต่ว่า คุณจมพรก็ไม่เข้าใจผม
อืม
คิดว่าผมจะมาชิงการนำ
อืม
เพราะว่าพูดง่ายๆจะโทษก็ต้องโทษเสแดง
ครับ
เพราะเสแดงเนี่ยเขาไปแอบ เพจที่ไหนมันกลับเข้ามาลักษณะคล้ายๆแบบนั้น
อืม อืมฮะ
ทำให้เกิดเข้าใจผมก็เลยบอกพองั้นผมก็เลยบอกนายกทักษิณ
อืม
บอกอย่างนั้นผมหยุดนะผมไม่ไม่ยุ่ง
อืม
ผมก็หนีไปนอนที่เขื่อนบางกะ
ก็เลยไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมฮะเออถ้าอย่างนั้นเอาสุดท้ายจริงฮะพลเอกพัลลภผมว่าสังคมอยากรู้แล้วที่เขาโจมตีเสื้อแดงว่าชายชุดดำทำไมเวลาก่อเหตุแล้วเข้าไปแฝงอยู่ในกลุ่มเสื้อแดงได้ท่านตอบยังไงฮะถ้าอย่างนั้น
ที่บาง ผมก็ไม่รู้เลย อันนี้ผมไม่รู้จริงๆฮะไม่รู้จริงๆเพราะผมไม่อยู่เลยผมไม่ยุ่งเลยผมบอกผมไม่ยุ่งผมไม่ยุ่ง
ไม่รู้จริงๆ อืม อืม อืมเป็นปริศนาซึ่งให้กระบวนการต้องไปพิสูจน์กันแล้วตอนนี้
ใช่ฮะ
แต่กำลังจะบอกว่าไอ้ภาพที่พยายามจะโจมตีกันนะวันนี้ ไปพบคุณทักษิณจริงแต่กำลังจะบอกว่าทหารที่รู้จักกันเนี่ยเพื่อไปห้ามถูกไหมฮะไม่ใช่เป็นการสร้างกองกำลัง
ผมเรียกอำนาจที่สามไม่ใช่กองกำลัง
อำนาจที่สาม อืม
เพื่อไปทำเหมือนผมทำตอนพฤษภาธมิฬน่ะ
อืม ครับ
กับสามกองพันน่ะ
อืม
ว่าใครเคยอยู่หน่วยไหนหน่วยไหนเฮ้ยมึงไปเบรกไว้นะอย่าให้เขาใช้อาวุธ
ครับ อืม อืมครับ
ยิงประชาชนจะไม่มีการบาดเจ็บล้มตายผมต้องการแค่นั้นที่ผมบินไปพบนายกทักษิณ
ครับ อืม อืม ครับ
ท่านยอมรับ concept อันนี้
อืมอืมครับแต่คนอาจจะมาสื่อสารกลับมาแล้วสื่อสารผิด
เพจใช่
มันก็เลยกลายว่าแก้วสามประการกองกำลังไปกันใหญ่เลยเออผมฟังมาจนจบ
อ่าใช่ใช่
ผมก็ต้องบอกว่าผมนั่งฟังท่านมา ท่านทำอะไรให้คุณทักษิณเยอะมาก แล้วก็พรรคเพื่อไทยเยอะมาก
ใช่
วันนี้ยังเป็นที่ปรึกษาอยู่เลย
เป็นที่ปรึกษา
สัญญาใจ คิดว่าคุณทักษิณลืมหรือยังฮะถ้าอย่างนั้น
ท่านคงมีเหตุผลของท่านนะฮะ
อืม
ท่านไม่เล่าผมฟังอะ
แต่มันนานนะฮะคือถ้าเป็นผมเนี่ยผมคนคนหนึ่งจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าทำมาเยอะขนาดแล้วต้องมานั่งรอหลายปีมาก
ฮะนาน คือผมบอกนะว่า
อืม
ชีวิตผมเนี่ยนะ
ครับ
ผมเจอแต่เรื่องแบบนี้มาทั้งนั้นแหละ
อืม
อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย
ครับ
หนึ่งผมต้องไปอยู่เขาศูนย์
อืม
สองผมต้องไปปราบโจรปัตตานีสี่ปี
อืม
ทั้งที่ผมเนี่ยเป็นคนนำกำลังชุดแรกเข้าเปลี่ยนแปลงรัฐบาล
อืม ครับ
ผมควรจะเลือกกรมอยู่ในกรุงเทพที่สบายสบาย
อืมอืมอืม
ผมต้องไปเสี่ยงทำไม
อืม
นี่คือดวงผม
ฮะ
เพราะฉะนั้น
จะรออีกก็ยังรอได้
นะฮะ
จะรอต่อไปอีกก็ยังรอได้
ผมผมก็ก็ไม่มีปัญหาอะไรผมไม่ไม่ได้คิดอะไรเลย
เออ ครับ
ผมก็มันนึกถึงดวงผมดวงผมมันเป็นอย่างนี้
อืม
มาตั้งสมัยไหนสมัยแล้วเพื่อนเขาสบายนั้นเหมือนการไปรบในประเทศที่สาม
ครับ อืม อืม
ในประเทศลาวเนี่ย
ครับ
เพื่อนผมก็ไปอยู่เวียงจันทร์ผมนู่นไปอยู่โฮจิมินห์เทนเป็นหัวหน้ากองโจรอยู่อย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
คือดวงผมเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ
ทุกวันนี้ดูดวงไหมฮะพลเอกพัลลภ ดูดวงบ้างไหมฮะ
ก็มีคนเข้ามาดูดูให้เขาบอกกำลังดีดีดีผมก็
<laughs> เออ
ผมก็ไม่นึกอะไรหรอก
อืม โดยเฉพาะสุดท้ายจริงๆ
ฮะ
ท่านประเมินให้ผมหน่อยก็แล้วกันเพราะว่าคนดูคงอยากจะรู้ว่าสิ้นปีนี้พลเอกบุญเลิศบอกยังไงก็ต้องจบ จบไหมฮะคำถามสุดท้าย
จบไม่จบนี่ผม <coughs> คิดว่าอยู่ที่รัฐบาลแหละ
อืม
รัฐบาลให้คำตอบก็ได้ไหม
ครับ
<coughs> ถ้าให้คำตอบที่ถูกต้องได้นะฮะ
ครับ
ที่วันนี้นักวิชาการอาจารย์เขาออกมา
อืม ครับ
ที่ทางพลเอกบุญเลิศออกมานะฮะ
อืม
มวลชนของเขาเยอะแยะองค์กรต่างๆเนี่ยออกมา
ครับ
ถ้าเราให้คำตอบเขาได้
ครับ
ผมคิดว่าอยู่ได้อยู่ได้
อืม
แต่ถ้ายังให้คำตอบไม่ได้ก็น่าห่วง
อืมครับ
น่าห่วงห่วง
คิดว่าคนอย่างเสอ้าย คือผมไม่รู้ผมแค่ประเมิน
ฮะ
เสอ้ายถ้าวันที่สองมาจริงคิดว่าเขาจะปิดทำเนียบไหมฮะ
อ๋อเขาปิดแน่นอน
ปิดแน่ๆ
แน่นอน
เพราะ
นะฮะ
เพราะ
เพราะอันนั้นคือศูนย์บัญชาการของประเทศ
และคือยุทธศาสตร์คนอย่างเสอ้ายด้วยใช่ไหมฮะ
เขาต้องยึด ฮะใช่ก็เหมือนผมทำอยู่วัดผมก็ยึดทุกที่อ่ะ
อืม <laughs> อืม
ยึดทุกทีเหมือนกัน
เขาบอกเสื้อแดงจะออกมาตั้งป้อมชนถ้าเกิดอะไรขึ้นวันนั้น
ถ้าคนชนมันก็เป็นปฏิวัติประชาชน จะบาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก
อืม อืม
ผมไม่อยากเห็น
ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังเตือนรัฐบาลตอนนี้คือ ไม่ใช่หมายความว่ารับเงื่อนไขเขา
นะ
ต้องออกแต่แค่รับเอาไปปฏิบัติอะไรที่ปฏิบัติได้ถูกไหมฮะเพื่อสกัดไม่ให้เขาไปปิดทำเนียบ
ใช่ใช่ ใช่
ครับ
เราต้องชี้แจงให้ได้
อืม
สามสามข้อที่เขานั่นมาเนี่ย
ครับ
หนึ่งต้องชี้แจงให้ได้
ครับ แล้วเชื่อว่าจะมีทางออก
นะฮะ
แล้วเชื่อว่าหลังจากนี้จะมีทางออก
ถ้าเราชี้แจงเขาได้เนี่ยถามว่าเขาเขาจะเอาอะไรมาเป็นเงื่อนไข
อืม
การทำปฏิวัติอะไรเนี่ยมันต้องมีเงื่อนไขใช่ไหมครับ
อืม ครับ
มันก็ไม่มีเงื่อนไข
อืม
พอไม่มีเงื่อนไขประชาชนเขาก็ไม่ออกมา
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับอืมเพราะฉะนั้นก่อนที่วันที่สองจะเกิดขึ้นณตอนนี้ถ้าผมสรุปก็คือรัฐบาลตอบซะถูกไหมฮะสามข้อต้องรีบตอบ
ใช่ต้องรีบตอบกัน ใช่
ไม่ใช่เดินหน้าทำงานโดยไม่สนใจกลุ่มเสอ้าย
ไม่สนใจฮะ
ประเมินราคาต่ำไปก็ไม่ได้อีกแล้วนะวันนี้
ไม่ได้ฮะไม่ได้แล้วครับ
ครับไม่งั้นรัฐบาลอยู่ไม่ได้
ครับ
คุณทักษิณก็จะไม่ได้กลับใช่ไหมฮะถ้าอย่างนั้น
แน่นอนฮะ
อืม
แน่นอน
ขอบพระคุณมากครับท่านพลเอกพลลบครับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ครับครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
และเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับคงได้ฟังอะไรที่ผมว่าลึกที่สุดแล้วนะฮะจากปากของท่านพลเอกพัลลภ ปิ่นมณีหลังจากนี้จับตาดูฮะก่อนถึงวันที่สองคำเตือนหรือสัญญาณด้วยความหวังดีของพลเอกพัลลภจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่กับรัฐบาลชุดนี้สวัสดีครับ